นี้เรามาติดตามดูอ้อยของคุณเกียงศักดิ์เปาวิมานกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เกียงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่เกียงคะวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้อยแปลงนี้ของพี่เกียงกี่ไร่คะตรงนี้ค่ะ
ทั้งหมด40ไร่
ตรงนี้40ไร่นะคะ อ้อยที่ใช้อยู่นี่อ้อยพันธุ์อะไรคะพี่เกียง
พันซ้ายมือนี่9972ทางขวามือนี่ขอนแก่น3
9972 ขอนแก่น3นะคะ ที่สถานที่เนี่ยที่ไหนคะ
เขาเรียกว่าบ้านซับดินดำ
บ้านซับดินดำ
ตำบลลำสมพงอำเภอมวกเหล็ก
ตำบลลำสมพงอำเภอมวกเหล็ก จังหวัด
สระบุรี
สระบุรีค่ะ ค่ะ พี่เกียงนี่ตอนนี้2แปลงนี้40ไร่ของเรานี่ใช้โสมแดงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช้อยู่ใช้แต่ปีที่แล้ว
โสมแดง อ๋อใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ควบคู่กับอะมิโนใช่ไหมคะ
ครับใช่
อันนี้ใช่ไหมคะ
สองอย่าง
อัตราส่วนผสมยังไงคะ
คือใช้เข้มข้น
ค่ะ
1ซอง กับน้ำ1ลิตร
1 ซองกับน้ำ1ลิตร
น้ำ200ลิตร
น้ำ200ลิตร เมื่อก่อนเนี้ยที่ตรงเนี้ยพี่เกียงที่ยังไม่ได้เคยใช้โสมแดงอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
มันก็สู้สมแดงไม่ได้เลย
ค่ะ 40 ไร่ตรงเนี้ยเคยได้กี่ตันคะที่เคยทำมา
ปกติอ้อยทั่วๆไปมันก็ได้ประมาณ8ตัน9ตัน
8 ตัน 9 ตัน และค่าความหวานตรงนี้ที่ได้
ประมาณก็11 12 13 ไม่เกิน 13
11 12 นะคะ ค่ะ 11 12 ไม่เกิน 13 แต่พอใช้โสมแดงมาได้1ปี แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างความหวานก็ดีขึ้นได้ถึงหมด ประมาณ13 14ถึง15จุด
14 ถึง 15 จุด แล้วก็ปริมาณ
เพิ่มขึ้น
ประสิทธิภาพ
ก็
ความสมบูรณ์ของต้น
ต้นใหญ่อวบเนี่ยแต่กอดี
แต่ก็ดี
แล้วก็โตไวด้วย
โตไว
โดยเฉพาะขอนแก่น3นี่จะโตไวมาก
อันไหนคะขอนแก่น3
นี่
อ๋อขอนแก่น3อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นตอที่เท่าไหร่คะ
ตอนที่2
ตอที่